ผมถือโอกาสตรงนี้นะครับกราบขออภัย ทุกคนนะครับ เมื่อวานนี้สำหรับตัวผมเอง ที่ได้เป็นข่าวไปนะครับที่ ว่าผมเองในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ ได้ลุกหนีในคำถามของพี่น้องสื่อมวลชน ก็ถือโอกาสตรงนี้ขออภัยแล้วก็ต้องชี้แจงกับ พวกเราสั้นๆก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาแบบนี้นะครับว่า จริงๆผม ไม่มีเจตนาที่จะเลี่ยงหรือ ไม่ตอบในคำถามใดๆ เพียงแต่ว่า เราประเมินสถานการณ์เมื่อวาน สิ่งที่อยากที่จะให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบก็คือมาตรการต่างๆแล้วก็เนื้อหาสาระที่ฝ่ายปฏิบัติได้ปฏิบัติหน้าที่กัน ส่วนประเด็นทางการเมืองในช่วงนี้เนี่ย ทางพวกเราก็ยัง ไม่ ไม่อยากที่จะให้ออกไปเป็นประเด็นสำคัญ ประเด็นที่เป็นกระพี้หรือประเด็นที่ยังไม่ค่อยมีความสำคัญมากนักเช่นประเด็นการเมืองแบบนี้ก็เพียงแต่อยากจะให้ประเด็นหลักประเด็นสาระสำคัญที่จะต้องสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบได้ออกมาเป็น ข่าวด้านหลักนะครับก็จึงได้ ไม่ตอบคำถามเมื่อวานนี้เพราะฉะนั้นในประเด็นนี้ผมต้องขออภัย สำหรับพี่น้องสื่อมวลชนผมเชื่อว่าท่านรู้จักผมมานานพอสมควรผม ไม่มีนิสัยในการที่จะหลบหนีหรือเลี่ยงตอบคำถามของพวกเราเพียงแต่ว่า สิ่งที่อยากที่จะให้สื่อออกไปสู่สาธารณะก็คือเนื้อหาสาระที่ทางรัฐบาลและทางศูนย์ตั้งใจที่จะออกไปมากกว่าประเด็นการเมืองเพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสตรงนี้ขออภัย